สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกท่านนะครับ และคลิปนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยหลังดูเรื่องนี้ครับ พี่นาคสาม โอ้โห เดินทางมาครบไตรภาคเฉยเลยนะฮะสำหรับหนังตลกปนสยองขวัญหนังไทยเรื่องนี้นะครับก็นะ ประสบความสำเร็จทั้งด้านรายได้ทุกภาคเลยนะก็ยังแบบว่าไปต่อได้เรื่อยๆ ใครดูมาแล้วสองภาค ภาคสามสร้างมาแบบนี้ยังไงก็ต้องไปหวดกันล่ะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวของหนังเนี่ยมันจะเดินต่อไปยังไง จะยังแบบว่าน่าสนใจอยู่ไหมอย่างเงี้ยก็ต้องดูครับ แถมตอนนี้ต้องบอกว่าช่างตรงจังหวะจริงๆนะ กับกระแสดราม่าของคิวเทโอป้านะครับนักแสดงใหม่ที่เข้ามาเล่นในภาคนี้ทำให้หนังเนี่ยดูจะมีคนสนใจมากขึ้นกว่าที่เป็นอีกนะเมื่อแห่บังเอิญจริงๆ ก่อนจะฉายไม่กี่วันดราม่าดังมากเลย โดยภาคนี้นะครับก็ยังได้ผู้กำกับกับนักแสดงชุดเดิมมาแสดงนะครับผู้กำกับก็ยังเป็นคุณไม้พลทลิตส่วนนักแสดงเนี่ยจะรู้สึกว่าจะขาดเพียงแค่ออกัสนะครับที่เราไม่ได้เห็นตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วนะสำหรับพระโหน่งที่ไม่ได้มาอาทีนี้มารีวิวก่อนครับมาพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังดูภาคสามนี้เป็นยังไงก่อนสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวพลิก พลิกโผอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะจากภาคหนึ่งมาภาคสองเนี่ยผมก็คิดว่าหนังเนี่ยมันน่าจะตันแล้วนะแล้วก็น่าจะหมดมุกในภาคสามนี้แล้วครับเพราะว่าตอนดูภาคสองเนี่ยมันก็รู้สึกว่าความสนุกความหลอนเนี่ยลดลงมากแล้วนะรู้สึกเลยว่าภาคสองเนี่ยภาคหนึ่งมันดีกว่าเยอะเลยพอมาภาคสามเนี่ยคุณพระถ้าวัดกันด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยภาคสามนี้ part เดินเรื่องเนี่ยบทดูจะสนุกกว่าทุกภาคเลยก็ว่าได้นะส่วนตัวเนี่ยผมว่ารู้สึกบันเทิงที่สุดกว่าทุกภาคเลยไม่รู้สิบางคนอาจจะไม่คิดเหมือนกันก็ไม่รู้อะนะแล้วแต่คนนะแต่ผมรู้สึกอย่างนี้นะจริงๆเนี่ยหนังมันก็มาเป็นแนวเดิมนั่นแหละครับตลกปนสยองขวัญซึ่งถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ตั้งแต่ภาคหนึ่ง สองเนี่ยแล้วก็ชอบแนวอารมณ์แบบนี้ก็น่าจะยังชอบเหมือนเดิมเพราะว่าโครงเรื่องมันก็เน้นยิงมุกเน้นมุกกระเทยอะไรอย่างนี้นะฮะเน้นการพูดคุยเว่นเวอร์ของเฟิร์สบอลลูนแล้วก็มีพวกเนนคอยพูดเรียบร้อยข้างๆอะไรเงี้ยซึ่งจังหวะเนี้ยผมดูมาสองภาคก็พอจะเข้าใจตัวเรื่องแล้วก็เลยไม่หวังมากแล้วก็ไปได้กับตัวเรื่องได้พอได้อยู่ครับคนที่ไม่ชอบสองภาคแรกเนี่ยดูภาคนี้ก็น่าจะไม่ชอบเหมือนเดิมนะผมว่านะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในสิ่งที่รู้สึกว่ามันสนุกกว่าภาคแรกภาคสองก็จริงเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ยังสู้ภาคหนึ่งไม่ได้อยู่ดีก็คือเรื่องอารมณ์สยองขวัญกับความน่ากลัวครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าภาคสามเนี่ยน่ากลัวน้อยสุดเลยครับเป็นอะไรที่ยิ่งสร้างยิ่ง drop นะในเรื่องของความสยองขวัญเนี่ยภาคสองคิดว่าน่ากลัวน้อยลงแล้วเนี่ยภาคสามเนี่ยผมว่าเฉยๆไปเลยอารมณ์นี้นะขาดไปนิดนึงนะไม่งั้นเนี่ยจะลงตัวแล้วก็ดีที่สุดในบรรดาสามภาคเลยอ่ะ เมาส์มอยขยี้เพิ่มเติมเสริมจุดเด่นจุดด้อยของหนังกันต่อตามความรู้สึกนะครับในส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาปมเนี่ยบทส่วนตัวผมว่าผมชอบเหมือนเดิมนะผู้กำกับคนเขียนบทเนี่ยก็เก่งดีนะครับแม่ช่างสร้างปมสร้างเรื่องราว แล้วก็นำมาเชื่อมโยงกับภาคเก่าๆได้เหมือนเคยอีกแล้วดูไปส่วนตัวผมว่าภาคนี้แทบไม่มีรอยแผลอะไรเลยนะเอาไปเชื่อมโยงกับตอนจบของภาคสองได้ดีมากเลยแถมรู้สึกเลยว่ามันน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจด้วยอ่ะดูไปก็อยากรู้ว่าปมมันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าบทภาคนี้รู้สึกว่าเข้มข้นขึ้นนะปมนาคคำเนี่ยดูลึกลับซับซ้อนดีต้องย้อนเรื่องราวไปถึงชาติที่แล้วกันเลยทีเดียวแล้วก็แบบว่าโอ้โหแล้วเหตุการณ์เนี่ยไปเชื่อมโยงกับอีกวัดนึงเลยอะไรอย่างงี้นะลึกไปอีกรุงรังดีแท้จังหวะนี้ถ้าคนคิดบทเก่งขนาดนี้นะคงสร้างได้ยาวๆครบเจ็ดภาคไปเลยฮะ <laughs> อ่ะแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทำไมภาคนี้เหมือนรู้สึกว่าสนุกกว่าภาคที่มันผ่านมาผมว่าในภาคนี้มันมีบทที่แบบว่าออกมาผจญภัยกันนี่แหละครับภาคนี้ออกมาลุยกันออกมาผจญภัยตามหาสถานที่แก้ปมให้ออสกันนี่แหละมันรู้สึกว่าเฮ้ยดูมีอะไรแบบว่าน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะแทนที่จะอยู่ที่ location เดียวมันรู้สึกให้อารมณ์แบบเล่นใหญ่มากขึ้นนะฮะอลังการมากขึ้นเลยทำให้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่านี่แหละมันสนุกขึ้นแล้วแบบระหว่างทางที่เล่าเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างแบบว่าไม่น่าเบื่อดีนะมุกมันอาจจะไม่ได้ฮาอะไรมากขึ้นน่ะแต่ระหว่างทางเนี่ยเออมันมีอะไรหลายอย่างดีเออตรงเนี้ยที่ทำให้ผมชอบมันได้ไปหลายที่ดีอะแล้วก็แบบว่าแต่ละที่เนี่ยใช้คุ้มเลยนะเล่นได้หลายที่เลยอะสองเรื่องสยองขวัญเรื่องของผีมาพูดกันหน่อยอย่างที่บอกนะครับนาคคำแสดงโดยแชมป์ชนาทิพย์เอาจริงๆเนี่ยนาคคำเนี่ยดูดุแล้วก็โหดมากกว่าพี่นาคสองภาคแรกอีกนะมีพลังจิตแบบยกข้าวของยกคนลอยได้สิงคนบังคับจิตใจแถมฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะแต่ไม่รู้นะครับว่าทำไมทำไมถึงแม่งไม่น่ากลัวเลยนะฮะผีนาคคำในภาคเนี้ยเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันป่ะรูปลักษณ์ดูเหมือนจะ makeup น่ากลัวนะแต่พอแบบโผล่มาเนี่ยมันแบบให้อารมณ์เหมือนสัตว์ประหลาดเหมือน monster แบบแปลกๆนะครับอีกนิดเดียวเนี่ยอารมณ์จะคล้ายลิซ่าตัวโกงสไปเดอร์แมนอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วแม่งออกมาแต่ละฉากก็พูดแต่คำเดิมๆใครรักของกูมึงตายใครรักของกูมึงต้องตายทุกซีนน่ะแต่ไม่เห็นตายสักทีผมว่านะชั้นเชิงในการนำเสนอของนาคคำเนี่ยมันดู drop ลงไปจากสองภาคแรกอารมณ์แต่ละฉากที่เขาปรากฏตัวเนี่ยมันดูทื่อๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะมันไม่ได้ทำให้ลุ้นหรือว่าตกใจหรือว่าเสียวอะไรเลยอ่ะผมว่าปูนาคคำเนี่ยไม่หลอนสักเท่าไหร่นะการปรากฏตัวของผีเนี่ยมันโฉงฉางไปนิดนึงอย่างภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยโอ้โหมันให้อารมณ์แบบว่าลุ้นเลยตื่นเต้นดีกว่าผีจะโผล่หรือว่าบางทีที่แบบตุ้งแช่อะไรอย่างนี้ออกมานะครับ jump scare ก็มีนะแต่ภาคนี้ไม่มีเลยก็เสียดายนะจุดๆเนี้ยถ้านำเสนอนาคคำแบบว่าสยองมากๆเนี่ยแล้วน่ากลัวกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะยกให้เป็นภาคที่ดีที่สุดได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะชอบผีตัวไหนมากที่สุดในสามภาคเนี้ยผมชอบผีชินมากที่สุดแล้วภาคแรกอะน่ากลัวสุดแล้วสามในเรื่องของ ซี จี น่าจะมีคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเห็นตัวอย่างมีพญานาคด้วยใช่ไหมใช้ ซี จี เยอะพอสมควรนะก็พูดตรงๆว่าให้นึกถึงอารมณ์หนังนาคีอะครับนาคีสองอะทีมงานเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะหลายๆฉากนี่มันให้อารมณ์คล้ายกันมากเลยกับพญานาคที่โผล่มาแต่ว่าหลายๆฉากนี่ก็เสียดายนะฉากมันมืดมืดนะมืดจนแทบมองไม่เห็นเลยมีฉากมันมืดนะ ฉากที่พญานาคโผล่มาเนี่ยก็โอเคครับพอได้อยู่สี่ในเรื่องของนักแสดงล่ะถ้าเอาตัวเดิมๆก็แสดงกันเหมือนเดิมหมดนะคงไม่มีอะไรให้พูดมากนะ character ก็เดิมๆนะครับแต่ว่าพวกเณรหรือว่าตัวละครเด็กก็จะดูโตขึ้นมานะครับเฟิร์สบอลลูนเนี่ยภาคนี้ก็ผันตัวไปเป็นคนดูแลโทมินจุนนะโทมินจุนก็เป็น อารมณ์เดิมๆครับนักร้องดาราเกาหลีที่ดังๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนนน็อตออสคิดดีอะไรเงี้ยก็สไตล์เดิมนะฮะแต่ถ้าให้พูดถึงตัวละครใหม่ที่น่าจะพูดถึงหน่อยก็มีตัวละครที่แบบว่ามาปรากฏตัวนะอย่างเณรน้ำเหนืออย่างเงี้ยอารมณ์เด็กๆซนๆนะเป็นเณรที่แบบว่าซนๆหน่อยห้าวๆหน่อยนะครับขนาดโดนผีหักแขนเนี่ยยังซ่าอยู่เลยนะยังจะอยากไปกับเขาอยู่เลยส่วนคิวเทโอป้าถามว่าเด่นไหมเนี่ยผมว่าเด่นนะเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหลักเลยล่ะเด่นเลยแหละครับออกมาทั้งเรื่องเลยไม่ได้เป็นนักแสดงประกอบนะเฮ้ยใครเป็นแฟนคลับเนี่ยอยากไปดูก็คงจะคุ้มเลยฮะแล้วในเรื่องเนี่ยเขาก็แสดงเป็นตัวของเขาเองด้วยนะเป็นอย่างที่เราเคยเห็นใน YouTube ไปแหละเนียนเลยนะฮะไม่ต้องปรับอะไรมากเลยแล้วบทก็ฮาด้วยนะที่ตัวเขาเนี่ยต้องไปผจญภัยกับพวกตัวละครเก่าที่แบบว่าทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะแต่ต้องไปด้วย <laughs> โคตรซวยเลยมันเริ่มจากจุดแรกนะที่อยู่ๆก็ไปเสนอตัวขอขับรถให้พวกตัวละครหนีไปด้วยแหละหนีแฟนคลับของโทมินจุนสรุปนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แม้ความน่ากลัวความหลอนจะไม่เท่าเดิมแต่ความสนุกผมว่าภาคนี้ก็พอหยดหยวนทดแทนกันได้ครับเรียกได้ว่าสนุกแล้วก็ใครชอบสองภาคแรกมาก็คงจะ enjoy ไปกับตัวเรื่องได้แน่นอนให้คะแนนนะผมให้เจ็ดเต็มสิบครับผมให้คะแนนเท่าภาคแรกเลยนะอ่าเพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าภาคนี้มันแบบผจญภัยกันแบบเออมันมีอะไรแบบสนุกดีนะหนังไทยแบบทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะส่วนนี้คะแนนหายไปสามคะแนนนี่ก็คงจะเป็นเรื่องความน่ากลัวนี่แหละครับแล้วก็ในเรื่องของมุกตลกที่ยังรู้สึกว่าผมไม่ค่อยโดนกับมุกตลกในหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังพอแบบ ยิ้มๆได้บ้างแหละอ่ะก่อนจะไปสปอยเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะครับขอฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะครับผมทำช่องใหม่ขึ้นมาเอาไว้ไลฟ์สดคุยตัวอย่างหนังหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะคุยสดๆเพื่อนๆยามเหงาครับช่องใหม่อคติหนังครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ไปกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่อมีคนอยากจะไปคุยนะครับผมอ่าทีนี้มาคุยสปอยนะครับมาคุยในเรื่องเนื้อหาแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ระวังด้วยนะเพราะว่าอันนี้มาคุยแบบเต็มๆแล้วนะไม่ได้เรียบเรียงให้เป็นเรื่องนะครับควรไปดูมาก่อนแล้วก็มาฟังจะได้มีอะไรมาคุย หนึ่งพระโหน่งหายไปไหนอ่าอันนี้มีคนคอมเมนต์ไว้ตอนผม reaction ด้วยนะครับว่าพระโหน่งจะออกมาเซอร์ไพรส์ตอนจบปรากฏว่าสรุปไม่มีนะเฮ้ยในเรื่องบทไม่มีพระโหน่งนะครับพระโหน่งไปเป็นพระธรรมทูตที่อินเดียครับผมไม่อยู่ครับ <laughs> แต่ตัวจริงเนี่ยเห็นก็บอกว่าออกัสเนี่ยน่าจะติดสัญญาเป็นนักแสดงช่องสามครับทำให้กลับมาเล่นในภาคนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับใครรู้จริงๆบอกผมทีนะครับไม่ได้มีข้อมูลนะเสียดายนะอุตส่าห์แสดงมาสองภาคแล้วนะพระโหน่งเนี่ยแต่ภาคนี้ไม่มีซะอย่างนั้นนะตัดบทกันดื้อๆเลยสงสัยในเรื่องเนี่ยพระโหน่งคงหมดเวรหมดกรรมกับพวกตัวละครอื่นๆแล้วละมั้งก็เลยไม่มีแล้ว ไม่ได้มาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะเพราะว่าปกติหนังเรื่องนี้ตัวละครในกลุ่มจะทำเวรทำกรรมร่วมกันตั้งแต่อดีตอะทำให้ต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะเป็นเรื่องที่ไม่ได้บังเอิญอะไรเงี้ยสองสรุปหน้าคำเป็นใครทำไมอาฆา ดในอดีตชาติเนี่ยนาคคำเป็นขโมยในยุคเก่าครับทีนี้โดนชาวบ้านจับได้แล้วก็จะส่งเข้าคุกไอ้คำเนี่ยเลยขอพระบวชเพื่อกลับตัวเป็นคนดีแต่ปรากฏว่าระหว่างบวชนาคเนี่ยนาคคำกลับขโมยกำไลทองที่ใส่ข้อเท้าครับแล้วก็จะหนีไปเข้าเมืองกรุงครับจังหวะนั้นเนี่ยคำสาปก็เข้าตัวครับเกล็ดเริ่มขึ้นตัวนาคคำก็อาการแย่ล่อแร่แล้วก็ออกเดินทางครับไปวัดที่ไปเชื่อมโยงกับภาคสองในอดีตนะฮะที่กำลังมีโรคระบาดโรคฝีดาษระบาดกันอยู่อ่ะกำลังรักษากันอยู่เต็มวัดอ่ะนะจำกันได้ไหมภาคสองอ่ะนั่นแหละนาคคำอ่ะเดินทางไปถึงวัดนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าวัดชื่ออะไรใช่วัดธรรมนาคานิมิตในอดีตหรือเปล่านี่จำไม่ได้แล้วจริงๆขี้เกียจไปดูภาคเก่านาคคำก็มาหาพระขอความช่วยเหลือครับพระก็แนะนำให้เอากำไลทองไปคืนเพื่อล้างคำสาปแต่นาคคำก็ไม่ยอมแล้วก็นอนแย่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละทีนี้จุกกับไอ้แก่ที่เป็นออสกับเนนน็อตในอดีตน่ะเห็นกำไลทองแล้วก็อยากได้ขึ้นมาก็เลยไปขโมยกำไลทองจากนาคคำแล้วก็หนีไปจังหวะนั้นนาคคำก็เลยกลายร่างเป็นผีฆ่าพระเฟิร์สพระบอลลูนที่อยู่แถวนั้นครับซึ่งพระเฟิร์สกับพระบอลลูนเนี่ยพยายามด่าไอ้นาคคำแล้วก็ทำร้ายนาคคำนะเออก็เลยฆ่าแม่งเลยนั่นแหละจากนั้นเนี่ยนาคคำมันก็เลยแค้นทั้งสี่คนนี้ที่มีส่วนร่วมในการเอาของมันไปพอออสในปัจจุบันได้กำไลมาอีกรอบนาคคำมันก็เลยออกมาอาละวาดอีกครั้งจะมาเอากำไลคืนนี่แหละครับเออแล้วทำไมออสถึงมีเกล็ดขึ้นตัวก็เพราะว่าออสสัมผัสกับกำไลนี่แหละครับถ้าคนอื่นจับกำไลก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะมีเกล็ดขึ้นเหมือนกันนะออสเนี่ยก็ไม่ได้ให้คนอื่นจับนะเวลาจับเนี่ยต้องห่อ อะไรไว้ด้วยนะนี่แหละที่เชื่อมโยงกันได้ดีมากนะทั้งสองสถานที่วัดอะในอดีตที่พวกตัวละครหลักอยู่กับวัดเขาที่พวกตัวละครไปตามหาวัดกันแล้วก็จะไปล้างคำสาปให้ออสนี่แหละมันเชื่อมโยงกันตรงนี้นี่แหละครับแม่นาคคำแกก็อุตส่าห์หนีจากวัดบนเขามาถึงวัดที่พวกไอ้จุกไอ้แกะเฟิร์สบอลลูนอยู่ในอดีตกันเลยทีเดียวมาอย่างไกลนะครับเดินมาตัวคนเดียวเลยเก่งชิบเป๋งเลยนั่นเรียกได้ว่าข้ามจังหวัดเลยนะนั่นก็มาเชื่อมโยงกันได้ดีทีนี้ทุกคนก็เลยต้องพาออสแก้คำสาปโดยต้องไปหาต้นตอกำไลทองจากวัดที่นาคคำหนีมาซึ่งอยู่บนเขารู้สึกว่าจะอยู่จังหวัดอุบลนะที่พวกเขาไปตามหากันถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะแล้วก็มารู้ทีหลังว่าการจะล้างคำสาปเนี่ยจะต้องให้ออสเนี่ยบวชนาคแล้วก็บวชพระนะฮะถึงจะล้างคำสาปนี้ได้แบบจบสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ต้องเคลียร์ปมในอดีตกับพระนาคคำให้สำเร็จด้วยนะเออต้องขอขมาพระนาคคำด้วยสามตัวละครลับของจริงเนี่ยไม่ใช่พระโหน่งนะครับในหนังภาคนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือพระลีโอพุทธนี่แหละครับที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี่แหละครับพระลีโอพุทธเนี่ยธุดงค์อยู่แถวถ้ำที่พวกตัวละครหลักไปหาศพของออสในอดีตนะนะไปหากำไลกันก่อนที่พระลีโอพุทธจะแนะนำให้ไปวัดบนเขาแล้วตอนหลังก็มาเฉลยว่าพระลีโอพุทธนี่แหละเป็นคนบวชนาคให้นาคคำครับแถมตอนนาคคำขโมยกำไลไปโดนพญานาคไล่ฆ่ามาก่อนแล้วในอดีตอ่ะพระลีโอพุทธนี่แหละไปขอพญานาคไว้ไม่ให้ฆ่านาคคำโอ้โหตรงนี้อย่างเจ๋งนะครับแต่นาคคำเนี่ยมันก็ไม่กลับตัวอยู่ดีมันก็หนีไปอยู่ดีนะฮะนาคคำนี่มันแสบจริงๆนะฮะ <laughs> ขำนะพระลีโอพุทธเนี่ยเล่นดีนะครับนิ่งดีแต่ขำจังหวะหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหคิ้วนี่หนามาเชียวนะสำหรับพระลีโอพุทธแกนี่โกนหนวดแต่แกไม่โกนคิ้วเลยนะทำไมไม่โกนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้หรือว่าพระแถวนั้นเขาไม่ต้องโกนคิ้วนะอันนี้ผมไม่มีความรู้นะแต่หนวดนี่หายเลยสี่สุดท้ายแก้คำสาปยังไงออสและพรรคพวกเนี่ยจะไปขอขมานาคคำแล้วก็ออสจะบวชนาคบวชพระเพื่อแก้คำสาปแต่นาคคำเนี่ยไม่ยอมนะครับจะมาฆ่าออสทีนี้อยู่ๆก็มีพญานาคโผล่มาช่วยครับโอ้โหเลื้อยมาจากในน้ำเลยอะแล้วก็แบบมารัดผีนาคคำแล้วก็จับนาคคำกินตายครับโอ้โหตายง่ายๆเลยผีนาคคำออสก็เลยได้บวชแก้คำสาปจบครับผมประมาณนี้นะเออเรื่องราวเนี่ยจบได้ดีมากชอบนะสรุปดีนะภาคนี้ไม่ค่อยมีอะไรรอยแผลเลยนะห้าฉากที่ฮาที่สุดที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นฉากที่ไปเอามือถือของ แปะคิดดีนะครับที่ตายไปแล้วนี่แหละครับไปเปิดโลงศพที่ศาลจีนนะฮะจังหวะนี้ต้องบอกว่าเป็นการโชว์การแสดงของบอลลูนและเฟิร์สแบบเต็มๆนี่แหละครับภาคสามเนี่ยตัวละครมันเยอะมากนะครับบอลลูนกับเฟิร์สเนี่ยอาจจะดูบท drop ๆไปบ้างเพราะว่ามีตัวละครอื่นมาแย่งก็เลยจะต้องมีให้ฉากสองนางเนี้ยได้โชว์ซีนแบบเต็มๆนะฮะก็ฮาดีนะจริงๆเนี่ยบทเนี่ยไม่น่าจะให้ไปสองคนหรอกแต่บทจับยัดให้แบบว่าจะต้องไปสองคนเพื่อให้เขาเนี่ยดูเด่นขึ้นมาหน่อยไม่งั้นเนี่ยฉากอื่นเนี่ยเฟิร์สกับบอลลูนภาคนี้จะโดนแย่งซีนเยอะมากนะครับทำให้ฉากนี้ได้โชว์เต็มที่เลยฮาดีหกถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยในภาคนี้ผู้กำกับเนี่ยจะมาแสดงด้วยนะครับเป็นเจ้าของรถอีแตนตอนที่พวกเขาเนี่ยเอารถไปซ่อมมานะแล้วก็เอารถอีแตนขับไปต่อนะครับแหมผู้กำกับมีโผล่มาด้วยนะจำอะไรปะเจ็ดจังหวะนี้เป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับภาคสี่อีกแล้วครับไอ้ห่านึกว่าจะจบแค่ภาคสามนี้ยังมีต่ออีกนะครับที่หมู่บ้านบนเขาครับ ชาวบ้านที่ช่วยให้ออสได้บวชเนี่ยตอนจบมาเฉลยเฉยเลยว่าเป็นพญานาคเฉยเลยครับเดินลงน้ำกันตอนจบที่งานวัดครับพวกตัวละครเนี่ยตามไปคิดว่าพวกนี้จะฆ่าตัวตายเห็นจากโดรนแปมๆนะฮะก็เลยเดินตามไปไอ้หน้าหล่อเนี่ยหันมาบอกแล้วเจอกันเฮ้ยทิ้งปมไม่ภาคสี่อีกแล้วครับก็ว่าอยู่ว่าทำไมมุมกล้องเนี่ยแพนให้เราเห็นไอ้หน้าหล่อหลายทีมากเลยนะครับมันเหมือนมี moment แปลกๆมองหน้าโทมินจุนแบบแปลกๆเหมือนอยากจะกินตับโทมินจุนเลย <laughs> moment แบบแบบเหมือนชอบโทมินจุนเลยก็เขาคือใครนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ต้องไปรอในภาคสี่แล้วครับมีภาคสี่อีกแล้วป๊าด ยิ่งแฟนตาซีไปอีกอาจจะเล่าเรื่องราวจุดต้นกำเนิดของพญานาคหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยภาคสี่น่าจะเป็นเรื่องราวอดีตชาติของโทมินจุนแล้วล่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในอดีตโทมินจุนไปทำอะไรและตำนานในภาคสี่จะเป็นตำนานอะไรห้ามอะไรอีกรอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆแหละครับให้กันกี่คะแนนในภาคนี้มีอะไรเสริมเพิ่มเติมอยากคุยอยากเมาท์มอย สปอยกันเข้ามาได้เลยนะครับคุยกันสนุกสนุกขำๆหลังดูนะครับโอเคชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่กับรีวิวคุยสปอยเรื่องหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย